เครื่องนี้เปิดแบบ ง่ายๆเลยครับไม่ต้องมาพูดเรื่องสเปคอะไรให้มันเสียเวลางบประมาณสัก 200,000 นิดๆสำหรับเครื่องนี้นะครับ CPU เราใส่ลงบอร์ดไปแล้ว แล้วก็ประเด็นที่ต้องเปิดเร็วๆแบบนี้ ก็เพราะว่าเราจะต้องดูระยะ clearance ของตัว heatsink ก่อน คือ heatsink ตัวนี้มันเป็นตัว Noctua D15 นะครับ heat pipe เห็นไหมครับท่อมันอะเห็นไหม สูง พอสูงเสร็จปุ๊บพัดลม เป็นตัวนี้ เวลาใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะมีระยะที่ ลอยขึ้นมาเหมือนกัน นี่นะฮะ เท่ากับว่าหัวพัดลมกับหัว heat pipe สูง สูงยังไงถ้าตามสเปคของมันก็คือ D15 เนี่ยจะสูงทั้งหมด165 มิล พอ165 มิลเสร็จปุ๊บ ตัวเคสที่เราใช้ก็คือตัว ASUS TUF GT 502 clearance ตามสเปคคือ163 มิล เท่ากับว่าสเปคของเคส163แต่สเปคของ Heatsink 165 diff กันอยู่2มิล โอกาสที่จะใส่ฝาโอกาสที่จะใส่เคสแล้วปิดฝาไม่ได้ มีค่อนข้างสูง เราก็เลยต้องทำการเอา CPU ลงเมนบอร์ด เอา Heatsink ลงเมนบอร์ดเอาพัดลมติดตั้งแล้วทำระยะให้ ต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้ แล้ว เอาชุดนี้ก้อนนี้ ยกลงเคส เพื่อที่จะดูว่าปิดฝาได้ไหม เพราะปกติแล้วสเปค clearance ของตัวเคสเนี่ยมันจะเผื่อมาให้ประมาณสัก 3-4 มิล ผมเลยมั่นใจว่า อาจจะได้ไม่มั่นใจแล้วสิถ้าอาจจะเริ่มไม่มั่นใจแล้วอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ CPU มันอยู่ลงไปอยู่บนเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้ว 7800 X3D เจ้าของเครื่องนี้ก็คือคนเดียวกับเจ้าของเครื่อง 600,000 นั่นแหละครับ เท่ากับว่าโดนผมไปเป็น ล้านแล้ว นะครับ <laughs> เดี๋ยวรอดูก่อนเอาระยะนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวอย่างอื่นค่อยว่ากัน SSD ใส่ไปแล้ว SSD ใช้ตัวนี้นี่990 Pro นะครับตัวละ2เทใส่ทั้งหมด4ตัวก็คือเต็มพื้นที่หน้าตัดของเมนบอร์ดเลยเมนบอร์ดมี4สล็อตนะครับตัวนี้เป็น X670E Corsair 200,000 ครับอ่ะเดี๋ยวขอ clearance เรื่องตรงนี้ก่อนว่าระยะมันได้ไหมแล้วค่อยดูกันต่อ เสี่ยงมากครับเครื่องนี้เพราะว่า ระยะ heatsink แม่งใหญ่แล้วท่อ heat pipe มันอะดูดิเห็นไหมถ้ามองจากฝั่งเนี้ย มองจากฝั่งแรมเข้าไป ท่อ heat pipe ของมันเนี่ย ค่อนข้างที่จะ มีความยาวแล้วมันอาจที่จะไปแบบโดน heatsink ชุดภาคจ่ายไฟหรือ heatsink M.2 แล้วเมนบอร์ดตัวนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไร ทำไมจะต้องทำ heatsink ชุดภาคจ่ายไฟ heatsink M. ให้แม่งแบบ ใหญ่เวอร์วังขนาดนี้ นะครับ แต่มันก็คงคิดมาแล้วแหละว่าถึงกูจะทำใหญ่แต่กูก็ใส่ได้นะ ขันก่อน อ่ะขอนวดแป๊บหนึ่ง ต้องนวดมันหน่อย จะนวดหรือไม่นวดก็ได้นะเอาจริงแต่ผมอะติดนวดติด <laughs> ไม่ใช่ติดนวดซิลิโคนก็คือทำให้แบบโยกหน้าสัมผัส heatsink ให้มัน โดนเนื้อซิลิโคนเยอะๆก่อนนะครับก็คือขันน็อตเนี่ยลงไปนิดเดียวพอให้มันยังโยกได้ในระดับหนึ่งก่อนแล้วก็ ผมชอบนวดเนื้อซิลิโคนให้มัน กระจายก็คือนวด กากบากมั่งทะแยงก็คือให้พื้นที่มันไปแบบเต็มๆก่อน แล้วค่อยขันแน่นทีเดียว
คือเป็นคนชอบนวดอะ
พี่เป็นคนติดนวด จนผมโดนแซวในบางคลิปว่า แม่ท่านวด CPU นี่มันเป็นท่าประจำจริงๆแต่เปล่าหรอกครับ ท่านวดจริงๆมันมีท่าอื่น เฮ้ อันนี้เดี๋ยวเอาเคสมาเดี๋ยวเอาลงเคสได้แล้ว เสียงสปริงนะครับอันนี้ไม่ใช่เสียงอะไร ไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจ พอถึงระยะสุดปุ๊บมันจะพอดีแล้วเราไม่จำเป็นต้องฝืนแล้วเพราะมันกดสปริงให้บีบแบบสุดไปแล้ว เท่านั้นเองไม่ต้องแบบอืดอืดไม่จำเป็นครับเอาแค่พอสุดแล้วตึงมือเป็นอันเสร็จ อ่ะยกเคส พัดลมยังไม่ต้องใส่ แล้วเคสก็คืออย่างที่บอกตอนต้น ASUS TUF GT 502 มันเป็นเคสทรงตู้ปลาใช่ไหมพอทรงตู้ปลาปุ๊บ ระยะ clearance ในช่วงนี้เหนือเมนบอร์ดเนี่ยมันจะไม่ปกติก็คือมันจะไม่ได้สูงมากเหมือนเคสทรงปกติทั่วๆไปนะครับถ้าเป็นอย่างเช่น H7 เป็น 5000D อะไรพวกนั้นน่ะระยะด้านข้างตรงเนี้ย ฝั่งเนี้ยมันจะสูงขึ้นมาอีกมันจะไม่เป็นกังวลแต่พอเป็น GT 502 ปุ๊บด้วยความที่ว่าฝั่งนี้ของตัวเคสมันเผื่อพื้นที่ให้ใส่ power supply ใส่นู่นนี่นั่นมันก็เลยมาบีบฝั่งเมนบอร์ดฝั่งหลักให้มันแคบลงไป นะ clearance 163 มิล ของเคสนะครับแต่สเปคของ sink แม่ง165 มิลลองดูสิ มันจะยังไง มันคงแบบพอดีอ่ะหรือแบบถึงเหลือก็เหลือไม่เยอะอ่ะ เนี่ยเอาลงไปเนี่ยรู้เลย โอ้โหพอดีชิบหายเลยแหวไปส่องมาจากฝั่งนู้นนู่นเอาระนาบนี้เลย คือมันไม่ใช่แค่พัดลมแล้วที่สูงขึ้นมาเนี่ยอ่ะ มันจะตอนแรกเราเป็นกังวลว่า ด้วยความที่พัดลมนะครับ มันจะสูงลอยขึ้นมาแต่เปล่าเลยไอตัวที่กังวลก็คือ ไอหัวฮีทไปนี่แหละแม่งสูงจัดมึงตัดให้มันเตี้ยกว่านี้ก็ไม่ได้เวนอ่ะลองเอาฝามาปิดดู อ่ะ ปิดเลย อุ้ยเหลือว่ะ เหลือประมาณโอ้เยอะว่ะประมาณ 4-5 มิลได้อ่ะโอเค เป็นกังวลจบนะครับใส่ได้แต่ มีแต่อ่ะเอาออก คือถ้าเป็นทรงเนี้ย D15S D15S คือ single fan พัดลมเดี่ยววางกลาง ใส่ได้แต่ถ้าเป็น D15 เฉยๆที่เป็นพัดลม2ตัว นะครับ ไม่ได้แน่นอนเพราะใส่แรมปุ๊บแล้วเอาพัดลมวางทับลงไปพัดลมแม่งจะลอยขึ้นมาสูงกว่านี้ แล้วไม่สวยด้วยก็คือสรุปจบน่าจะเป็นที่ D15S ตัวนี้แหละ โอ้ยกูโล่งเลย โล่งเลยโอเคครับเดี๋ยวประกอบต่อเป็นอันว่า แม่งพอดีเท่ากับว่า clearance spec ของเคสที่บอกว่า163มิลอย่างที่ผมบอกเขาคงจะเผื่อมาให้สัก 3 4 5 มิลแหละเพราะเมื่อกี้ประกบกระจกลงไปปุ๊บมันยังเหลือพื้นที่อยู่สักครึ่งเซนราวๆนั้นโอเคครับไม่ติดครับใครจะใช้เคสตัวนี้กับ sink ใหญ่ๆแบบนี้คุณลองดู clearance ให้ดีนะอันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะต้อง คำนึงถึงอย่างแรกเลยไอ้พวกที่ชอบใช้ sink ใหญ่ๆสูงๆแล้วชอบใช้เคสเล็กๆอ่ะ ต้องเอาอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ โอเคครับปะทำต่อกัน น็อตยึดเมนบอร์ดเนี่ยดูดีๆนะครับ คือมันจะมีแบบสกรูที่เป็นเกลียวหยาบ กับสกรูที่เป็น เกลียวละเอียดเพราะฉะนั้น ตอนใส่เนี่ยก็ต้องดูที่เคสด้วยว่ามันให้น็อตตัวนั้นอะเสาตัวเมีย มันให้หยาบหรือละเอียดมา ตัวนี้เป็นละเอียด ยึดให้ครบนะฮะ ยึดให้ครบ บอร์ดตัวนี้ยึด8ตัวเพราะว่ารูตรงกลางนี้ถูกบังโดย สล็อต M. Heatsink M. บังไปแล้ว เป็นเดือยมาให้เดือยกลาง ตัวเคสมีเป็นเดือยกลางมาให้ สำหรับคนที่ชอบยึดแค่3ตัว4ตัว ลองเปลี่ยนพฤติกรรมดูครับมายึดเต็มๆดู ผมเชื่อว่ามีหลายๆคนนะยึดแค่แบบ4มุม ซ้าย ขวาบนล่างเอาแค่มุมแค่นั้น พัดลมได้ถูกสิงสถิตเข้าไปอยู่ในเคสแล้วนะครับ เราจะใช้วิธีการที่ว่าดูดเข้าจากด้านข้างเมนบอร์ด 3 ตัว ข้างล่างจะไม่ยุ่งจะปล่อยให้โล่งๆเรียบๆแบบนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวจะใส่ข้างบนดูดออก อีก3ตัวแล้วเดี๋ยวจะใส่ข้างหลังดูดออกอีก1ตัวเท่ากับว่าเครื่องนี้จะมีพัดลมเคส7ตัว เข้า3ออกบน3ออกหลัง1เข้า3ออก4เหลือเฟือ เย็นๆ พัดลมแม่งตัวละ 2,000 รอบมันเป็นตัว Noctua NF-A12 Chromax Black Swap มา มียางสีดำมาให้นี่เราต้องวางแบบขันทีละตัวแล้วนะให้ช่องไฟมันได้แล้วก็ให้ยางมันไม่ปิ้นเกิน เนี่ย3ตัวเนี้ยใช้เวลาติดตั้งประมาณ7ชั่วโมง ครับ <laughs> อ่ะข้างบนถอดตะแกรงออกมา ไขได้ป่าวะน็อต อ่ะตอนเนี้ย นะครับเดี๋ยวพา ดูก่อน ต้องมาถือไมค์แบบนี้เพราะไมค์แบตหมดนี่ฮะ ด้านข้างเรียบร้อยนะครับดูดเข้าทั้งหมด3ตัวแล้วก็หันโลโก้ Noctua Chromax ให้เห็นชัดเจน แล้วก็ข้างบน3ตัวเห็นไหม เห็นไหมแว่นเห็นไหม นี่ ข้างบนดูดออก3ตัวนะครับไม่ต้องสนว่าหมุนยังไงเพราะว่าหน้าพัดลมไม่มีโลโก้อะไร ด้านหลัง ดูดออก1ตัว แล้วถ้าเกิดดูระนาบ ก็คือ ลมเข้าตึ้งพัดลมนี่แล้วก็ดูดออกไปเลย พัดลมที่ติดทั้งหมด7ตัวนะครับข้าง3บน3หลัง1เป็นพัดลมรุ่นเดียวกันทั้งหมด 2,000 รอบเป็น Noctua NFA 12x25 Chromax Black Swap คำว่า Swap ก็คือมันจะมียาง เปลี่ยนสีมาให้ยางก็คือยางกันกระแทกกันไม่ใช่การกระแทกสิกันสั่นกัน vibration นะครับถามว่าช่วยได้เยอะไหมส่วนตัวผมไม่รู้สึกแต่ถ้าเกิดมีแล้วใส่เข้าไปมันก็รู้สึกดีกว่าทั้ง2ด้านเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการใส่ power supply แล้วก็ เก็บสายทั้งหมดที่เหลือก็เหลือไม่เยอะแล้วอันนี้ฟุก เรียงรอไว้แล้วค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเหลือแค่24 พินเมนบอร์ดไฟเลี้ยง CPU แล้วก็ไฟเลี้ยงการ์ดจอเสียบการ์ดจอเครื่องนี้ก็ จบได้เลย ใกล้แล้วใกล้แล้ว แล้วก็ถึงตอนนี้นะครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วเพราะว่า เก็บสายแล้วใส่ power แล้วสายหลังเครื่องได้หน้าตาแบบนี้แหละ มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว นะฮะจุดที่เป็นข้อด้อยของเคสตัวนี้เลยก็แล้วกันก็คือ GT 502 ตัวเนี้ย มันจะไม่เหมือน O11 โหผมพูดลาก O ยาวไปมันจะไม่เหมือน Lian Li O11 เพราะว่า Lian Li O11 มันจะมีแผ่นปิด คาดกลางเอาไว้แต่ GT 502 เนี่ยมันไม่มีเพราะฉะนั้น มันทำได้เพียงแค่รัด เข้าตามตะเข็บต่างๆได้แค่นั้นไม่มีอะไรมาบังสายตาเลย แต่ถามว่าแบบนี้เรียบร้อยไหมผมไม่พูดไม่ตอบแล้วก็จะไม่ออห่อหมกไปด้วยตัวเองก็แล้วกันนะครับคุณดูด้วยสายตาคุณเองว่า ก็นี่แหละงาน comics เราก็ทำกันแบบนี้ส่วนสายเส้นนี้ที่ลอยอยู่นะฮะ ลอยเอาไว้สำหรับ เดี๋ยวจะส่งต่อไปเสียบการ์ดจอด้านหน้า นะครับ แล้วบางคนอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้ว power รุ่นนี้ 1,200 วัตต์ P2 ของ ASUS ROG เนี่ยมันจะมีหน้าจอที่บอก power consumption ว่ากินไฟกี่วัตต์ณตอนนั้นๆปกติแล้วมันจะต้องถูกโชว์อยู่ด้านหน้าเคสฝั่งนี้ตามปกติ แต่ในเมื่อมันไปอยู่ข้างหลังแบบนี้แล้วจะเห็นไหมไม่เห็นครับ คุณต้อง มองผ่านไอ้รูนี้เข้าไป <laughs> ก็จะเห็นหน้าจออยู่ตรงนี้ถ้าเกิดเปิดเครื่องซึ่งถามว่า แล้วไงอ่ะ ก็ไม่แล้วไง ก็คือไม่เห็นนั่นเองถ้าเกิดวางเครื่องตามปกติมันไม่เห็นอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดนึกครึ้มเท่าไหร่วะ อ๋อเท่านี้ ทำได้แค่นี้เลย จริงๆนะฮะแต่ว่าเจ้าของเครื่องเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าเคส ตัวเนี้ยเขาเป็นคนเลือกมาเอง power เขาเป็นคนเลือกมาเองหลายๆอย่างก็คือ เขาเป็นคน fix มาแต่ว่า บางอย่างเราก็มีการจัดมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งมีการ ดู layout ดู pattern ว่ามันควรจะเป็นไปได้ไหม นะฮะอ่ะอันเนี้ยสรุปสุดท้ายอีกสักทีนึงก่อนจะปิดฝาว่า เห็นไหม ตัว heat sink สุดท้ายคือไม่เลยนะฮะไม่เลยขอบเคสนะครับ พอเห็นไหมแวนว่าตัวเสา หัว heat pipe เอยหัวพัดลมเอยยังอยู่ในระนาบยังอยู่ในระนาบของตัวเคสไม่ได้พุ่งเลยออกไปเพราะฉะนั้นฝาปิดได้ ใครที่จะใช้เคสตัวนี้แล้วใช้ heat sink ใหญ่ๆสูงๆผมก็แนะนำว่า อย่าให้มันเกิน165มิลลิเมตร สำหรับความสูง heat sink นะครับ165มิลลิเมตรได้เท่านั้นซึ่งตอนที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยว่าเคสตัวนี้ clearance ของความสูง heat sink เนี่ยมันได้แค่163ตามหน้าเว็บแต่สเปคของ heat sink มันดันเป็น165มันสูงกว่าสเปค clearance ของเคส แต่พอมาใส่จริง ก็อย่างที่บอกครับเคสมันมีการเผื่อเอาไว้หน่อยอยู่แล้ว ใส่ได้ครับ165ใส่ได้เอาเป็นว่าจบไม่ติดปัญหาอะไรแล้วก็พัดลมคงจะใช้แค่นี้จะไม่สรรหา ตัวอื่นมาประกบแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเอา120มิลมาประกบเข้าไปอีกตัวหนึ่งอ่ะ มันจะบังแรมแต่เดี๋ยวขอดู temp ก่อนถ้าเกิด temp โอเคใช้ได้ไม่น่ากังวลอะไรเราใช้พัดลมตัวเดียวในการเป่า ให้ลมร้อนออกไปทางด้านหลังเครื่องนะครับ tower นี้ก็ปล่อยไปคือเอาแค่ tower นี้ให้มันเย็นก็พอสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะดึงความร้อนออกไปได้ทันนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่าตอน test เป็นยังไงเพราะ CPU ตัวนี้ไม่ได้มีอุณหภูมิสูงจนน่ากลัวอะไรขนาดนั้น heat sink ขนาดนี้ heat pipe เยอะขนาดนี้ น่าจะเอาออกทันอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเสียบการ์ดจอตอนนี้ฟุกแกะการ์ดจออยู่มาดูวิธีแกะการ์ดจอ ต้องดูไหมไม่ต้องดูนะ
แกะแล้ว
แกะฟิล์ม
แกะเสร็จหมดแล้ว
ฟุกแกะฟิล์มเรียบร้อยอ่ะนี่คือ 4090 นะครับ ASUS Strix ตัวท็อปนะปัจจุบันนี่แหละเป็นไฟเลี้ยง 12+4 นะฮะ เราจะติดตั้งแบบแนวนอนปกติแล้วเดี๋ยวจะใส่ค้ำการ์ดไหมอะไรยังไงเดี๋ยวขอดูตามความเหมาะสมอีกทีนึงเพราะว่าเคสตัว GT 502 มีค้ำการ์ดที่เป็น เสาแท่งเป็นแม่เหล็กวางบนพื้นเคสแล้วก็ดัน ตัวการ์ดเอาไว้เดี๋ยวขอดูก่อนว่าความเหมาะสมเป็นอย่างไร นะครับการ์ดยาวมากเลยดูดิถ้าเกิดใส่ไปแล้วนี่แม่ง เกือบสุดเคสเหมือนกันนะ เหลือพื้นที่แค่ประมาณสัก 5-6 เซนเองมั้ง อ่ะเดี๋ยวใส่การ์ดแป๊บนึงครับเสร็จปุ๊บเดี๋ยวให้ดู ถอด2สล็อตนะครับเพราะว่าการ์ด40 Strix back ด้านหลังใช้แค่2เนี่ยจริงๆ ASUS น่าจะทำเป็น สัก3มา แต่มันดามการ์ดดีอยู่แล้วไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ เราไปใช้วิธีการค้ำปลายการ์ดเอาอีกที ก็ได้ ฟิล์มตรงนี้ เราจำเป็นต้องลอกไหม มันไม่ได้มีผลต่อความร้อนหรืออุณหภูมิอะไรนะครับตรงนี้เป็นเหมือน mirror แล้วก็มีไฟขึ้นมาไม่ลอกดีกว่าปล่อยไปเลย ข้างหลังก็เหมือนกัน รักษา เผื่อแบบเป็นฝุ่นเป็นรอยนิ้วมือเป็นอะไรมันจะได้เช็ดได้ ก็คือ save ให้มันใหม่นั่นแหละให้มันสด มี Quick Release หรือเปล่าเนี่ยมีบอร์ดตรงนี้มี Quick Release นะครับ ก็คือตัวกดปุ่มนี้ปุ่มเดียว การ์ดจอจะเด้งดึงขึ้นมาปลดล็อก พี่ดูทรงแล้วแม่งต้องค้ำว่ะ
มันมี
ค้ำท้ายการ์ดอะไม่งั้นนะ มันจะหนักเกิน การ์ด 83,000 โคตรแพงแต่คนใช้เขาก็น่าจะมองว่า 4090 เขาจ่ายไหว เพื่องานของเขาที่มัน จะได้ออกมาเร็ว หรือเล่นเกมแล้วแบบตอบโจทย์ทุกมิติ 4K เต็มข้อ ก็จัดไปครับแล้วลูกค้าคนนี้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินอยู่แล้ว 200,000 เองมันไม่ได้แพงมากนะคือไม่เอาจริง มันไม่ได้แบบเป็น 3-4 แสนมันไม่ได้ขนาดนั้น 200,000 นี่สำหรับผมรู้สึกว่ากับสเปคแบบเนี้ยเหมาะสม อ่ะเดี๋ยวลองวางเครื่องตั้งดูหน่อยนะครับแล้วดูระยะว่าท้ายการ์ดมันย้วยหรือมันห้อยแค่ไหน เดี๋ยววัดอันนี้ เอาระยะนี้เลยเอาระยะ backplate 16.4 นิดๆนี่นะครับผมเอาตรงนี้นะครับ16 เซนกับอีกประมาณ เกือบ5 มิล แล้วก็มาวัดท้ายการ์ด 16 เซนกับอีกเกือบ4 มิลเท่ากับว่าตกมาแค่มิลเดียว นี่แหละครับการ์ดดามดีๆแม่งเป็นแค่นี้แหละ ตกมาแค่มิลเดียวนะจากหัวการ์ดมาถึงท้ายการ์ดจริงๆไม่ต้องค้ำก็ได้ แค่มิลเดียว เพราะฉะนั้นเราจะดันขึ้นไปแค่ นิดเดียวครับโดยการใช้ค้ำการ์ดมา ยันแล้วก็ยกขึ้นอึกเดียวพอ เพื่อ ไม่ให้มันย้วยไปมากกว่านี้ ถึงเราใช้ไปอีกปี2ปีมันอาจจะย้วยลงมาอีกแค่มิลหรือ2มิล แต่ในเมื่อเราป้องกันมันได้ save มันได้ก็ save ตั้งแต่ต้นดีกว่า เราจะมาดันในช่วงนี้นะครับนี่ถ้ามองจากหน้าการ์ดก็ จะมาดันแถวๆนี้ จริงๆได้หมดอะเอาดูระยะกะได้เลยนะครับความสวยงามมันไม่ได้ fix ว่าอะไรจะต้องตายตัวมันขยับได้อยู่แล้วดูแค่ว่าไอ้ปลายเนี้ย หัวยาตรงเนี้ย มันจะไปโดนเฉี่ยวพัดลมไหมหรือความเสี่ยงที่จะแบบ แพลดไปโดนใบพัดลมแล้วใบพัดลมแตกขาดไหมก็ระวังตัวนั้นแค่นั้นพอ เดี๋ยวจับดูก่อนตรงไหน safe สุด ช่วงนี้ ก็จะได้ ออกมาประมาณนี้ แจ๋ว เรียบร้อยแล้วสายไฟเลี้ยงเราจะไปยังไงอะ รูล่างเหรอ รูนี้ รูเนี่ยนะ ยังไงวะเนี่ย เสียบไปก่อนให้เห็นท่าไว้ก่อน ประมาณนี้นะครับซึ่ง ดู หัวสายเห็นไหม ขอบสายเนี่ยมัน มีโอกาสที่จะโดนกระจก อัดเข้าไปแบบนี้ซึ่งความเสี่ยงมันก็มีเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ ใช้วิธีการ ค่อยๆดัดสายให้มันค่อยๆโค้งไม่ใช่แบบหักงอไปเลยแบบนี้ไม่เอา หรือถ้าใช้ option เพิ่ม มันจะเป็นท่าไหนวะลองหัว90หน่อยฟุก90ล็อกบน4 pin อยู่ล่างเดี๋ยวลองให้ดูเดี๋ยวหยิบมาก่อน ซึ่งมันคือตัวนี้ครับนี่มันคืออะแดปเตอร์แปลง90องศามันจะมีแบบ180องศาด้วยนะสำหรับการ์ดแนวตั้ง แต่อันเนี้ย เป็น90องศาลองใส่ดูก่อน ใส่ให้ดูให้เห็นท่า มันเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็เอาสายเสียบเข้าไปอีกทีหนึ่ง แล้วที่สำคัญคือ พอเป็น90องศามองแบบนี้สวยจริงแต่ประเด็นคือ ปิดฝาเคสไม่ได้ครับ ติด ไม่ได้ไม่ใช้เพราะฉะนั้น หัวแปลงนี้หนาเกินไปถึงแม้ว่าจะไปใช้หัวแปลงที่เป็น180ฟาดขึ้นไปข้างบนย้อนกลับไปก็คือเป็น ฟึบฟึบแบบนี้แต่สายมันก็จะไปพาดอยู่หลังการ์ดไม่สวยครับ ใช้สายเดิม เสียบเข้าไป ตามปกติเลย แล้วเดี๋ยวค่อยๆเรียงดัดตรงนี้ให้มันอันตรายน้อยที่สุดเพื่อให้ปิดฝาเคสแล้วใช้งานได้ ตามปกติ นะครับ การ์ดมันใหญ่ครับมันหน้าตัดมันกว้างแล้วเคสมันก็แคบ โอเคเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยสำหรับการ บิวหรือว่าประกอบเครื่องนี้นะครับเดี๋ยว fitment อะไรให้เสร็จเรียบร้อยอีกหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะยกไปลองให้ดู ว่า temp CPU เป็นยังไงกินไฟประมาณเท่าไหร่ ร้อนไหม รอติดตามครับ ติดปัญหานิดนึงครับพอมาลอง เก็บสายในช่วง 12+4 pin ตรงนี้แล้วลองเล็งดูจากข้างหลังแล้วก็ปิดกระจกเข้าไปแล้วเนี่ย ชัดเจนเลยว่ากระจกดันสายเข้าไปแล้วทำให้พับเยอะมากซึ่ง ผมมองว่ามันไม่ work กับการที่จะปล่อยเครื่องไปให้ลูกค้าใช้ลองดูนะ ไม่รู้จะพอเห็นขนาดไหนนะอ่ะ ผมปิดฝา อ่ะนี่นะดูนะสายขยับตามแบบชัดเจนมากแล้วก็พับเข้าไป ไม่รู้พอมองเห็นไหมลองสังเกตดูหน่อยแล้วกันนะฮะเร่ง อันเนี้ยยังไม่ดันกระจกเข้านะพอดันกระจกเข้าปุ๊บมันแบบมันบีบตามไปเลยอ่ะ มันอาจจะดูยากนิดนึงแต่ผมบอกเลยว่ามันบีบเยอะมากก็เลย ไม่เสี่ยงดีกว่าทีนี้ ในเมื่อมัน เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็คงจะต้องใช้วิธีการที่ว่า ตัวเนี้ย GT 502ครับตัวเคสมันมีตัวทำการ์ดแนวตั้งมาให้แต่ไม่มี riser มาให้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใส่ตัวนี้เพื่อทำการ์ดแนวตั้ง แล้วก็ใส่ riser 4.0 บวกกับเดี๋ยวจะใช้หัวไฟเลี้ยง 180 องศาเพื่อหลบสายเดี๋ยวดูตอนที่ เปลี่ยนแล้วเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยมา test กันอีกทีหนึ่ง ต้องแก้ครับอย่างนี้ผมปล่อยไปไม่ได้ แล้วก็หลังจากที่พลิกนะครับ ให้การ์ดมันเป็นแนวตั้งแล้วเนี่ย ทุกอย่างโอเคลงตัวแล้วผมอธิบายอย่างนี้ก่อนจากเดิมที่เป็นการ์ดแนวนอนเสียบท่าปกติ สิ่งที่เราเห็นก่อนหน้านี้ก็คือหัวสายปลั๊กไฟเลี้ยง 12+4 เนี่ย มันดันชิดกระจกทำให้ตรงหัวสายเนี่ยมันหักจนแบบ ไม่ได้เลยอ่ะอันตรายนะครับผมเลยมองว่าแก้ดีกว่าโดยการที่ใช้แนวตั้ง แล้วก็เคส 502 มันจะมีไอตัว plate ที่ทำการ์ดแนวตั้งมาให้แต่ไม่มี riser มาให้เราก็เลยไปใช้ riser ของ Cooler Master ที่เป็นตัว 4.0 ยาว 200 มิล เสียบเข้าไป แล้วก็ใช้ค้ำการ์ดที่มากับ GT 502 นี่แหละ วางแหมะเอาไว้เป็นแม่เหล็กนะครับนี่ค้ำการ์ดอยู่ช่วงท้ายนี้เป็นเสาเล็กๆสั้นๆแล้วผมก็จัดทรงนะครับบวกกับนี่ฮะ หัวอะแดปเตอร์ 12+4 ที่เป็น 180 องศา มันจะชิดๆกับตัวฟิน ระบายความร้อนของ heatsink พอ 180 องศาปุ๊บสายไฟเลี้ยง 12+4 ของการ์ดจอก็จะถูกซ่อนอยู่ด้านหลัง เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีสำหรับการ fitment ตัวเครื่องให้ได้ layout แบบนี้ นะครับไม่ได้ยากอะไรแต่ว่ามันต้องมีการขยับตรงนั้นตรงนี้นิดนึงผมขอไม่พูดแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ user ทั่วไปไม่ควรทำก็คือการ อ่ะประมาณนั้น ต้องใจกล้านิดนึงนะครับถึงจะสามารถทำได้เพราะมันค่อนข้างอันตรายทีนี้ฮะ ผมรัน Cinebench R23 อยู่เพื่อดึงให้ CPU รันเต็มที่ 100% ทั้งหมด8 core 16 thread นะครับวิ่ง 100% ทั้งหมดนะครับ Cinebench R23 เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่า CPU temp ตอน full load 100% อยู่ที่เท่าไหร่ ดูผ่าน core temp นี่ครับ 88 องศา sink ลม ได้เท่านี้ ก็ดีโคตรๆแล้ว ไม่ร้อนนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ร้อน speed ของ CPU ตอน full load ก็จะวิ่งอยู่ประมาณ 4.8 4.7 กว่าๆนี่นะครับเปิดให้ดู อ่ะทีนี้ดูที่หน้าเครื่องนิดนึง Heat Sink ผมอธิบายแบบนี้ ตอนแรกผมเห็น temp แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย เราจะเพิ่มพัดลม 12 เซนประกบปิดเข้าไปดีไหม แต่พอผมยื่นมือเข้าไปปุ๊บไม่ต้องแล้ว เพราะอะไรเพราะหนึ่งคือถ้าเกิดเราใส่พัดลม 12 เซนแปะเข้าไป มันไม่ได้ช่วยให้เย็นเยอะขึ้นครับและจะบังแรม ไม่สวยด้วย ทำไมผมถึงไม่เพิ่มเพราะหนึ่งบังแรมเพราะแมงไม่สวยและที่สำคัญคือไอ้พัดลม3ตัวเนี้ยที่ดูดลมเข้ามาจากหลังเครื่องอะลมมันไม่ได้พุ่งตรงมาทางนี้ครับลมมันกระจายออกอย่างนี้ แล้วทำให้ส่วนหนึ่งหน้า heatsink ตรงเนี้ยมีลมที่มาปะทะ จากพัดลม2ตัวนู้นนะแรงมาก เพราะฉะนั้น tower ของ heatsink ก้อนนี้ไม่ร้อนเลยเพราะมีลมตรงนั้นมาปะทะช่วยได้เยอะมากและฟินก้อนนี้ก็ไม่ร้อนอยู่แล้วเพราะมีพัดลมตรงนี้ช่วยดันลมออกไป และพัดลม 2,000 รอบตัวหลังก็ดูดลมออกไปเลย เท่ากับว่า flow เครื่องนี้ค่อนข้างสวยแล้วผมก็ happy นะครับแจ่ม temp ขนาดนี้แหละ ไม่ร้อนแล้วเนี่ย87 88ชิวๆอ่ะเดี๋ยวเอาฝากระจกมาลองปิดหน่อย นะฮะ แล้วเราจะปิดเทปนี้ด้วยช่วงนี้ไปเลยนะลองกระจกก่อนมา เอากระจกมาปิดนะครับปิดได้ครับไม่ติดอะไรเลยฮะคราวนี้โล่งๆทั้ง heatsink ทั้ง การ์ดจอไม่ต้องกังวลอะไรละ ที่จะปิดให้ดูเพราะว่า โอ้โห เงียบไปเยอะเลยว่ะ <laughs> พอปิดฝาปุ๊บเงียบไปเยอะ ก็จะมีเสียงฟูดจากพัดลมทางฝั่งนู้นนะซะเยอะไอ้3ตัวที่ดูดเข้าอ่ะ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าไม่ร้อนขึ้น นะครับไม่ร้อนขึ้นเพราะว่าลมดีมากทั้งเข้าและออก flow โคตร นี่คือสิ่งที่ลูกค้าอยากได้ครับเน้นลมเน้นพัดลมเจ๋งๆดีๆ อย่างที่บอกไปในช่วงตอนต้นๆว่าพัดลมทั้งหมด ที่ใส่เพิ่มเข้าไป7ตัวเนี่ยที่เป็นพัดลมเคสเนี่ย เข้า3ออก4เนี่ย ตัวละพัน เท่าไหร่ไม่รู้ 1,590 มั้ง มันก็จะเป็นหมื่นแล้วนะ เฉพาะ7ตัวเนี่ย นี่แหละครับคือสิ่งที่ได้จาก พัดลมดีๆผมไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องใช้พัดลมราคานี้ทุกคนนะครับพัดลมมันก็มี performance ที่แตกต่างกันออกไป เสียงความเงียบหน้าตา วัสดุที่ใช้ทำลูกปืนวัสดุที่ใช้ทำตัวใบการออกแบบใบมันส่งผลหมดทำไม Noctua ถึงขายแพงได้และมีคนซื้อและมีคนใช้เยอะด้วย เพราะของมันดีจริงๆนะ อ่ะปิดฝาเคสแล้วก็ยังเท่าเดิมครับไม่ได้เพิ่มไม่ได้สูงขึ้นที่มาให้มันเห็นกระโดดแตกต่างเลย ชิวๆสบายๆ จบเท่านี้แล้วก็ฝากร้านด้วยนะครับ คอมมิกสโตร์ พหลโยธิน 72 หน้าร้านเรามีที่จอดรถใครอยากจะทำเครื่องเอาไปใช้งานอะไรแบบไหนหรืออยากให้เรา fix ตรงไหนเป็นพิเศษ มาคุยกันได้หรือไม่ได้ควรหรือไม่ควรเราว่ากันตามหน้างานจริงบางทีเนี่ยอย่างเครื่องนี้เฮ้ย ถ้าเป็นการ์ดแนวนอนติดสายว่ะเราก็ต้องบอกลูกค้าลูกค้าไม่โอเคครับเสี่ยงเกินไป ขอเป็นการ์ดแนวตั้งแล้วกันแล้วก็ใส่ option ให้มันออกมาดูดีลูกค้าโอเคครับทำได้ เต็มที่เท่าที่มองเห็นว่ามันโอเคและสมควรเลย ไม่ได้มีการเฮ้ยมันจะต้องแพงขึ้นไหมคือคนจ่ายงบราคาประมาณนี้200,000กว่าๆเงี้ยเขาไม่ได้มาซีเรียสอยู่แล้วว่า มันจะต้องเพิ่มอีกสักเท่าไหร่นึกออกไหมแล้วเจ้าของเครื่องนี้ก็คือเจ้าของเครื่องใหญ่ๆที่ผ่านๆมานี่แหละครับเครื่อง 570,000 600,000 อะไรก็เป็นของเขาหมดนะครับ ลาไปเลยครับขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน คอมิกส์ก็ของเดียวกับ ThxCom สวัสดีครับ